ครับสวัสดีครับเพื่อนตอนนี้5 โมงกว่าแล้วนะครับ ผมตัดท่อนพันธุ์อ้อยนะครับ อ้อย เบอร์ 75นะครับ นี่ครับ ผมตัดขยายพันธุ์ของผมเองนะฮะ แล้วก็อ้อย RK03 ด้วยนะครับนี่กาบเกือบ หลอก ตัดยอดทิ้งเต็มเลย ก็ จะปลูกขยายพันธุ์ของตัวเองนะในแปลงนี้แหละครับ นะครับ ปรับ พื้นที่แล้วก็ขยายพันธุ์ คลิปนี้ผมจะ มาถ่ายให้ดูนะครับว่าอ้อยเบอร์ 75 ที่ผมสังเกตได้นะครับว่า สิ่งที่มันต่างจากอ้อยสุพรรณบุรี 50 นะครับ มันต่างกันตรงไหนบ้าง นะครับ อย่างแรกนะอย่างแรกที่ผมมองเห็น ที่สังเกตก็คือสีของลำครับ สีของลำอ้อยเบอร์ 75 นะครับ มันค่อนข้างเข้ม นะครับ ค่อนข้างเข้มออกไปทาง ม่วงเลยแหละ เห็นไหม อันนี้ลอกกลับแล้ว นะครับ ออกไปทางม่วงเลยนะฮะ ส่วน อ้อย สุพรรณบุรี 50 ยังไม่ถึงกับม่วงครับ ถ้าลอกกลับแล้วถ้าแดดมันส่องแล้ว มันจะเป็นประมาณเนี้ย อันนี้สุพรรณเห็นไหม อันนี้ของผมนะดิน บริเวณเดียวกันนะแต่เนี่ยเบอร์ 75 เห็นไหม มันค่อนข้างเข้มกว่า เข้มแดงเลย แดงออกม่วงเหมือนสีอ้อย RK เลย นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เห็นต่างกันละ อีกอย่างหนึ่งคือ สังเกตที่ใบครับ ใบสุพรรณบุรี 50 เห็นไหม ชี้ขึ้นฟืดแล้วก็จะม้วนลง นะครับ แต่คราวนี้มาดูใบอ้อยเบอร์ 75 ครับ ชี้ขึ้นปื๊ดไม่ม้วนแต่จะขยักเห็นไหม เนี่ยเอาเนี่ยฮะไม่ม้วนแต่จะขยักลง คล้ายๆอ้อยสายน้ำผึ้งแดนใต้ นี่ฮะเห็นไหมเนี่ย มันจะขยัก ปึ๊บแม้มันใบมันชันขึ้นไปแล้วมันขยัก แต่สุพรรณนี่มันอ่อนช้อยไปเลยเห็นไหม เนี่ยมันจะโค้งเลย มันจะไม่พุ่งปึ๊บแล้วขยัก อันนี้คือสิ่งที่เห็นต่างกันแล้ว ที่ผมสังเกตนะฮะ แล้วก็ รสชาติแต่รสชาตินี้แยกกันแทบไม่ออก นะครับ รสชาติอ้อยสุพรรณบุรี 50 กับอ้อย เบอร์ 75 แยกกันแทบไม่ออก เลยนะ <laughs> เพราะมันหอมเหมือนกันเลยนะครับ แต่ข้อดีของเบอร์ 75 คือมันโตไวครับ โตไวเนี่ยปลูกพร้อมกัน อันนี้สุพรรณ นะครับ อันนี้เบอร์ 75 เห็นไหม ปลูกพร้อมกันนะครับ ต่างกันเลยใส่ปุ๋ยเหมือนกัน โตไวฮะโตไวพุ่งขึ้น ในฤดูฝนถ้าอายุอ้อยสัก8เดือน9เดือนก็ โอ้น่าจะต้องใช้ไม้ค้ำซะละมั้งเนี่ย ครับพุ่งขึ้นเร็วฮะ เป็นอ้อยที่พุ่งขึ้นดีมากผมก็เลยเห็นคุณสมบัตินี้ผมก็เลยต้องขยายครับ <laughs> มันดีแล้วมันต้องขยายเพราะปลูกครั้งแรกไงฮะ ก็ตัดท่อนพันธุ์ให้เพื่อนๆไป 6-7 กอตรงเนี้ยก็ตัดอยู่อย่างนั้นนะครับเนี่ยแต่ว่ามันไม่ได้ ออกไปเยอะหรอกก็มี ออกไปคนละ10ท่อน อะไรอย่างเงี้ย10ท่อน20ท่อนอะไรอย่างเงี้ยเป็นกิ่งเป็นอะไรเป็นอย่างเงี้ยนะครับก็ตัดให้ คราวนี้ถึงเวลาผมจะขยายเองบ้างแล้วนะครับ ผมจะไปปลูกตรงนู้น สักอาจจะได้สักแถวหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับสิ่งที่ต่างกันที่ผมสังเกตนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตที่หูใบฮะ หูใบของอ้อย เบอร์75ครับ เดี๋ยวไปดูสุพรรณก่อน ไปดูสุพรรณก่อน มาดูหูใบของสุพรรณ เพื่อนๆสังเกตตรงนี้ นี่ อันนี้หูใบของสุพรรณ เห็นไหมมันจะค่อนข้าง เรียบ หรือจะมีขยักก็ขยักนิดนึง นะครับแต่มันส่วนใหญ่โดยจะค่อนข้างเรียบเลย ค่อนข้างเรียบแล้ว นะครับนี่แล้วก็ ขนบริเวณเนี้ย จะ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ นะครับไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แต่มาดูอ้อยเบอร์75ครับ เนี่ย ขนเยอะมากและคมมากครับ เยอะและคมมากเห็นไหม โฟกัสไหมเนี่ยอันตรายมากครับเนี่ย ตำเลยนะครับ เนี่ยชัดเจนเลย อันตรายอะขนแหลมคม นะครับ ขนอ้อยนะแหลมมาก แหลมแข็ง นี่คือสิ่งที่ต่างกันแล้ว แล้วก็หูใบครับ หูใบจะออก มีขยักเยอะมากนะครับ แล้วก็ เนี่ยแล้วมันเหมือนใบหูจริงๆด้วยนะเห็นไหม ขยักของหูใบจะใหญ่กว่าใช่ไหมใหญ่กว่าสุพรรณ50ชัดเจนเลย แล้วก็จะมีขยักเยอะ นี่ฮะชัดมากเลย ลองไปดูนะฮะถ้าใคร เคยซื้อกับผมไปแล้วก็ปลูกมาลองเนี่ยนะ เห็นความขยักเขาไหมปึ๊บ เนี่ย ทุกอันเลยฮะ ทุกอันเลย เนี่ยทุกใบทุกกาบ ขยักชัดมาก อันเนี้ย เนี่ยฮะ ทุกคนสังเกตฮะ มี